ส่องงานวันเกิดมารีไร้เงาพิชญ์ แต่เจอแฟนเก่ามาร่วมงาน ก่อนหน้านี้นางเอกสาวมารี เบิร์นเนอร์นั้นก็เพิ่งจะถูกจับตามองเรื่องความรักกับพิชญ์ กาไชยว่าสะดุดลงหรือเปล่า จนต้องออกมาเคลียร์ให้ชัดๆว่าตนนั้นรู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องอัปเดตอะไรเท่าไหร่ บางทีการที่คบใครมีเวอร์ชั่นที่อยากจะเปิดเผย แต่ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างไพรเวทแต่ตอนนี้ก็สบายใจที่จะใช้ชีวิตแบบพาร์ทงานกับพาร์ทส่วนตัวชัดเจนมากขึ้น ล่าสุดมารีนั้นก็มีอายุครบ 31 ปีหมาดๆ จัดปาร์ตี้วันเกิดสุดอบอุ่น เพราะมีแก๊งเพื่อนๆมารวมตัวกันเพียบเลยล่ะค่ะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า รวมญาติประจำปีค่ะ ซึ่งงานเนี้ยก็เมื่อลองเข้าไปดูภาพกลับไม่เห็นหวานใจอย่างหนุ่มพิชญ์มาร่วมเฟรมด้วย และก็ยังไม่มีคำอวยพรหวานๆให้กับสาวมารีผ่านทาง IG เหมือนที่เคยผ่านมา แต่อดีตแฟนเก่าอย่างไฮโซโชแปงนั้นกลับเข้ามาร่วมในงานปาร์ตี้ด้วย ถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปนานแล้ว แต่ก็ยังมีมิตรภาพดีๆให้กันเสมอร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ